สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเจาะลึกทฤษฎีใหม่ที่น่าตื่นเต้นในวันพีชตอนที่ 1128 กับความลับของเทพตะวันแห่งเอลบัฟ โลกจำลองที่ซ่อนความจริงสุดช็อก ลูฟี่จะเผชิญกับอะไร ติดตามให้ดี เรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดแน่นอน ในวันพีชตอนที่ 1128 ซึ่งออกมาเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2024 แฟนๆ ได้เห็นการเปิดเผยที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับเอลบาฟดินแดนของยักษ์ รวมถึงบุคคลลึกลับที่ถูกเรียกว่าเทพตะวันแห่งเอลบาฟ ซึ่งทำให้เกิดการคาดเดามากมายในหมู่แฟนๆ ว่าแท้จริงแล้วบุคคลนี้เป็นใคร เทพตะวันแห่งเอลบาฟมีลักษณะเด่นคือมีขนปกคลุมร่างกาย ขนาดตัวใหญ่กว่ายักษ์ทั่วไปและใส่หน้ากากกวางที่ดูน่ากลัว สิ่งนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าเทพตะวันแห่งเอลบาฟอาจเป็นยักษ์ประเภทเดียวกับร็อกและสกอตสองพี่น้องจากเกาะพังฮาซาร์ดโดยทั้งร็อกและสกอตมีลักษณะคล้ายคลึงกับเทพตะวันคือ ขนาดร่างที่ใหญ่โตเกินกว่ายักษ์ปกติ และมีขนปกคลุมทั่วร่าง ความสัมพันธ์ระหว่างชื่อของพี่น้องร็อกและสกอตที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังสะท้อนกับเทพตะวันแห่งเอลบาฟซึ่งมีการกล่าวถึงเหล้าแอบซินที่เกี่ยวข้องกับการพากลุ่มหมวกฟางไปยังเกาะเอลบาฟ อีกจุดที่น่าสนใจคือ การที่เทพตะวันแห่งเอลบาฟมีความผูกพันกับบ้านตุ๊กตา ซึ่งอาจบ่งบอกถึงตัวตนที่ซ่อนอยู่และมีการคาดเดาว่าเทพตะวันอาจเป็นยักษ์เพศหญิงที่ปลอมตัวเป็นบุคคลในตำนาน การที่พวกเขาสวมหน้ากากกวางและพยายามปิดบังตัวตนทำให้เพิ่มความลึกลับในตัวตนของพวกเขาอย่างมาก ห้องของเล่นของเทพตะวัน โลกจำลองของเอลบัฟคือหนึ่งในทฤษฎีใหม่ที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับห้องของเล่นที่กลุ่มหมวกฟางอาศัยอยู่ในปัจจุบันคือ ห้องนี้เป็นการจำลองของเอลบัฟขนาดเล็ก โดยเทพตะวันเป็นผู้สร้างโลกนี้ขึ้นมาเพื่อสนุกกับการเล่นสมมุติ โลกจำลองนี้ประกอบไปด้วยต้นไม้ยักษ์ที่คล้ายกับต้นไม้ในเอลบัฟจริง และมีมนุษย์ที่ถูกบังคับให้แต่งตัวเหมือนยักษ์เพื่อให้เกิดความสมจริงมากขึ้นในโลกสมมุตินี้ สิ่งที่น่าตกใจคือ มนุษย์เหล่านี้อาจเกิดและเติบโตในโลกจำลองนี้ โดยไม่เคยรู้จักโลกภายนอก ทำให้พวกเขาเป็นทาสในโลกของเทพตะวันเพื่อเติมเต็มจินตนาการของเขา ทฤษฎีนี้ยังชี้ว่า เทพตะวันมีความฝันที่จะได้รับการบูชาจากชาวเอลบัฟ และสัตว์เลี้ยงของเขาเองก็จะได้รับการบูชาด้วยเช่นกัน ความเชื่อมโยงของลูฟี่กับเอลบัฟ และชะตากรรมของเขา ในด้านของลูฟี่ที่ตอนนี้เป็นร่างอวตารของเทพนิกะ เรื่องราวได้ทำให้เขากลายเป็นภัยคุกคามต่อเทพตะวันในโลกจำลองนี้ เทพตะวันที่หวังจะปกป้องโลกที่เขาสร้างขึ้น อาจพยายามฆ่าลูฟี่เพื่อป้องกันไม่ให้ความจริงของโลกปลอมนี้ถูกเปิดเผย การเปิดเผยความจริงนี้จะทำลายภาพลวงตาที่เทพตะวันสร้างขึ้น เพื่อสนองความต้องการส่วนตัวของเขา นอกจากนี้แผนที่ที่นามิและอุซปค้นพบ อาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาพวกเขาไปยังเอลบัฟที่แท้จริง ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับตำนานของจอยบอย และชะตากรรมของลูฟี่ในฐานะตัวแทนของนิกะ นี่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการเชื่อมโยงระหว่างเอลบัฟ เทพตะวันและลูฟี่ ซึ่งจะนำไปสู่การเปิดเผยที่น่าทึ่งของตำนานและความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครสำคัญในเรื่อง บทสรุปในวันพีชตอนที่ 1128 แฟนๆ ได้เห็นรูปลักษณ์ของเอลบัฟและการเปิดเผยบุคคลลึกลับที่ถูกเรียกว่าเทพตะวันแห่งเอลบัฟซึ่งมีลักษณะที่คล้ายกับร็อกและสกอตพร้อมกับโลกจำลองที่สร้างขึ้นโดยเทพตะวันซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความต้องการควบคุมและเป็นที่บูชาของเขาโลกจำลองนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมโยงชะตากรรมของลูฟี่เอลบัฟและตำนานจอยบอยโดยในบทต่อๆไปแฟนๆคงต้องคาดหวังถึงการเปิดเผยที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเทพตะวันแห่งเอลบัฟและการเชื่อมโยงกับลูฟี่ในฐานะเทพนิกะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับทฤษฎีวันพีชตอนที่ 1128 เกี่ยวกับเทพตะวันแห่งเอลบัฟความลับของโลกจำลองและชะตากรรมของลูฟี่มาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยขอบคุณบทความดีๆจาก sportskeeda.com หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการผจญภัยครั้งต่อไปของเราขอบคุณครับ